นี่สิแกงยอดหวายเด้อค่ะเขาได้ต้นมันมาแล้วเขาก็สิมาแกะเอา แกะเอาแต่ส่วนทางในส่วนอ่อนๆมัน
ซื้อนั่นให้ไหนไป ซื้อนั่นให้
มีอาหารรสขมๆผู้เฒ่ามากค่ะ แบบเนี้ย อาหารแบบเนี้ย แกงยอดหวายจ้าเขาพาเอาปอกเอาเปลือกมันออกก่อนเขาเอาแต่ส่วนของในอ่อนๆมัน มันก็สิมีรสขมนะคะ เวลาแกงรสขมขึ้นหน่อไม้แล้วค่ะ
เขาปอกหวายออกแล้วเขาก็มาเอ่อนำมาทับ ก็คือเอามีดทับทับ เขาก็หั่นเป็นชิ้นชิ้น อืมชิ้นพอคำ เขาก็สินำไปต้ม ต้มเอาน้ำขมมันออกแล้วเขาก็สิมาแกงใส่น้ำยานางอีกเทื่อนึง
เขาแช่ไว้เพื่อที่จะให้มันเป็นหยังแช่น้ำไว้หยังตัด
ใส่น้ำบ่ให้มันแหละ
อืม
มันสิมีสีสีแหล่ๆ คือยางกล้วยนี่แหละ เวลาหม้อบ่เดือดมันก็สิเป็นแหล่ อันนี้ก็คือกันมันก็สิออกเหลืองๆเขาก็ต้องแช่น้ำไว้ อ่าเขาสิแกงหวายเนาะเขาก็สับไก่ เป็น ตับมันก็ได้ เป็นเครื่องในมันก็ได้ อันนี้เขาเอาเป็นสะโพกไก่ เราจะสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น แกงหวายใส่ไก่มันสิออกมัน
แกงยอดหวายใส่ไก่เนาะค่ะสิใส่เป็นเครื่องในก็ได้เนาะ
ใส่พริกเครื่องในก็ได้
เครื่องใน จ้า
เขาก็ตำพริกตำหอมแดง
รอให้น้ำเดือดเนาะแม่นบ่จังใส่ไก่ปะนะจ้ะ รอให้น้ำเดือดใส่ไก่เขาก็จังสิปรุงรสเนาะค่ะ
พอหม้อเดือดเนาะจ้ะเขาก็สิใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ ใส่ไก่ลงไปแล้ว เขาก็สิปิดฝาหม้อไว้สักครู่แล้วเขาก็สิใส่น้ำปลาร้า
พี่ให้น้องเองบอกนางกระถิ่นท้องดี
แล้วก็
เขาเขาค้า พอเขาเงาเขาเก้า เขาเป็นแรงเลี้ยงควาย
ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะจ้า
อ่า
หาน้ำกระถิ่นน้ำคืนที่ชูดอก เป็นแรง ใครเฮ็ดน้ายังควายที่กันกับพี่อาใช้หน่อยน้องเขาเขาก็บุญทับนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ผงนัวลงไปนะจ้าผงนัวแล้วก็ใส่เกลือ ตบท้ายด้วยผัก
ชะอม
ผักชะอมหรือผักคะค่ะ มันจะเพิ่มรสชาติของความหอมของผักเอ่อข่าไปอีก
ใส่ชะอมลงไปค่ะ
ค่ะ ใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ผักคะจ้า
ใส่ผักขาเนาะมันเรียกกินหอม
จ้าแกงยอดหวายใส่ไก่ของสูตร SawEsanBanthung ค่ะ
ที่นี่SawEsanBanthungนะปรุงเองนะคะแล้วก็เอาถ้วยมาตักเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นเอ่อแกงยอดหวายใส่ไก่เนาะค่ะใส่ผักขา น้ำมันให้ขุ่นให้นัวก็คือเอ่อยองใบยะนางใส่ข้าวมาเนาะค่ะข้าวมาแล้วเขาก็มาตำโขลกใส่กันจ้ะ อันนี้ค่ะก็คือแกงยอดหวายใส่ไก่ของสูตร SawEsanBanthung จ้า